สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดเรื่อง บางอย่างให้ฟังนะครับที่น่าสนใจนะครับ อันดับแรกนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับไปร้านหนังสือนะครับ แล้วก็ไปซื้อหนังสือรัฐธรรมนูญมาอ่านนะครับ ฉบับปัจจุบันนะครับก็คือรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ หรือจะเข้าไปดูยังเว็บไซต์นะครับของหน่วยงานราชการก็ได้นะครับ มีทุกหน่วยงานนะครับที่สำคัญนะครับเขาจะลงไว้นะครับ ก็หาดูนะครับในหลายๆหน่วยงานนะครับ หรือในเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษานะครับ เป็นหน่วยงานที่ประกาศคำสั่งกฎหมายของทางราชการโดยตรงนะครับ ก็ไปหาซื้อมาอ่านนะครับ รัฐธรรมนูญนะครับ คือระบอบการปกครองของประเทศไทยนะครับ ประกาศใช้มาตั้งแต่ปี สองสี่เจ็ดห้า นะครับ ตั้งแต่เราเปลี่ยนแปลงการปกครองนะครับ ประชาธิปไตยเริ่มกำเนิดขึ้นนะครับ เมื่อ ประเทศสยามนะครับ ประกาศใช้ธรรมนูญการปกครองแผ่นดินฉบับแรกนะครับ ในมาตราแรกเลยนะครับ มาตราหนึ่งนะครับ บัญญัติไว้นะครับว่าอำนาจอธิปไตยนะครับ ก็คืออำนาจสูงสุดของประเทศนั้นเป็นของราษฎรทั้งหลายนะครับ อำนาจอธิปไตยนี่ก็คืออำนาจสูงสุดในการปกครองแผ่นดินนะครับ วันนั้นนะครับก็คือวันที่ประชาธิปไตยเกิดขึ้นนะครับ วันที่เราประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับแรกนะครับ และก็ ว่างๆนะครับ ก็ไปซื้อหนังสือนะครับ หนังสือคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับ เอามาอ่านนะครับ จะเป็นแบบย่อสั้นหรือว่าเป็นแบบทั่วไปก็ไปซื้อมาอ่านนะครับ ในร้านหนังสือนะครับ ร้านหนังสือกฎหมายนะครับ เพราะว่า องค์กรเดียวนะครับ ในระบอบการปกครองของประเทศไทยนะครับ ที่มีอำนาจพิจารณาตีความพิพากษาตัดสินคดีนะครับ ก็คือตุลาการเท่านั้นนะครับ ถ้าเข้าหลักฎีกานะครับ นั่นก็คือใช่นะครับ นั่นก็คือเป็นการกระทำความผิดกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะครับ และนะครับ ก็ต้องนำตัวขึ้นสู่ศาลนะครับ เพื่อให้ศาลพิจารณาตัดสินนะครับ แม้จะผิดจริงนะครับ และจะมีเรื่องหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้แนะนำให้ฟังนะครับ ก็คือนะครับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับ นี่นะครับก็คือกระทรวงยุติธรรมนะครับ กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับ ของกระทรวงยุติธรรมนะครับ เป็นหน่วยงานนะครับที่ เสนอนะครับ รับเรื่องราวร้องทุกข์นะครับ จากประชาชนนะครับ ถ้าเรามีเรื่องอะไรนะครับ ก็เข้าไปปรึกษาได้นะครับ และจะมีค่าสินไหมทดแทนนะครับ ในกรณีที่ได้รับ ผลกระทบเป็นผู้เสียหายนะครับ ในเรื่องต่างๆนะครับ เช่นนะครับ ถูกทำร้ายนะครับ ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ ถูกทำร้ายร่างกาย ถูกข่มขืนนะครับ พวกนี้นะครับ ก็ไปที่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพได้นะครับ ใน ศาลากลางนะครับ จะอยู่ในศาลากลางของทุกจังหวัดนะครับ ในเขตกรุงเทพมหานครก็ ไปเปิดดูในเว็บนะครับ มันจะมีบอกนะครับ ผมก็มีโบชัวนะครับ มีแผ่นป้ายนะครับ ที่เอามาจาก ยุติธรรมจังหวัดนะครับ เอามาจากกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพนะครับ มันจะเขียนได้ว่าเป็นคลินิกยุติธรรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพรบคอมนะครับ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ ไปซื้อหนังสือมาอ่านได้นะครับ หรือว่าเข้าไปยังเว็บหน่วยงานต่างๆนะครับ มันก็จะมีบอกนะครับ หรือว่าพิมพ์เข้าไปใน Google เลยนะครับ มันจะมีบอกนะครับ การกล่าวเท็จหลอกลวงการโกหกนะครับ ในเรื่องต่างๆ มันจะเป็นความผิดนะครับ ถ้าเข้าข่าย น่าจะสร้างความเสียหายให้กับประชาชนหรือบุคคลใดนะครับ หรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐนะครับ เศรษฐกิจสังคมพวกนี้นะครับ จะเป็นความผิดนะครับ ซึ่งเป็นข้อความคำพูดนะครับ หรือตัวอักษรที่เป็นการโกหก การหลอกลวงนะครับ หรือบิดเบือนความจริงพวกนี้นะครับ จะเป็นความผิดตามกฎหมายนะครับ ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ เริ่มประกาศใช้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ และปัจจุบันนี้นะครับ ก็ใช้ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็ปรับปรุงแก้ไขใหม่นะครับ เพื่อให้ถูกต้องนะครับ ตามรัฐธรรมนูญนะครับ ก็จะมีบัญญัติไว้นะครับ ในฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ผมจะลองอ่านดูให้ฟังคร่าวๆนะครับ ก็ประกาศใช้โดยนามขององค์พระมหากษัตริย์นะครับ ฉบับนี้ก็ประกาศใช้โดยรัชกาลที่สิบเรานะครับ มาตราแรกเลยนะครับ มาตราแรกของ รัฐธรรมนูญนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ที่ที่เราประกาศใช้กันอยู่นี่นะครับ มาตราแรกนะครับ มาตราหนึ่งนะครับ ก็คือประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งเดียวนะครับ อันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้นะครับ นี่คือมาตราแรกนะครับ ประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรอันหนึ่งอันเดียวจะแบ่งแยกไม่ได้ มาตราสองอันนี้เขาเพิ่งมาบัญญัติเพิ่มนะครับ เมื่อฉบับปี สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบสอง นะครับ ว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ อันนี้ก็เพิ่งมาบัญญัตินะครับ เมื่อ ฉบับปี สองสี่เก้าสอง นะครับ มาตราสาม อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นประมุขทรงใช้อำนาจนั้นทางรัฐสภา คณะรัฐมนตรีและศาลตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนะครับ คำว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทยนะครับ ก็มาบัญญัติเริ่มมาบัญญัติลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วก็ไปหาอ่านดูนะครับมันจะมียาวกว่านี้นะครับ มาตราสี่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์สิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคของบุคคลย่อมได้รับความคุ้มครอง ปวงชนชาวไทยย่อมได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ เสมอกันนะครับ มาตราห้ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายสูงสุด ของประเทศบทบัญญัติใดของกฎหมายกฎหรือข้อบังคับหรือการกระทำใดขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญ บทบัญญัติหรือการกระทำนั้นเป็นอันใช้บังคับมิได้ เมื่อไม่มีบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญนี้บังคับแก่กรณีใดให้กระทำการนั้นหรือวินิจฉัยกรณีนั้นไปตามประเพณีการปกครองประเทศไทย ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ คำว่ากฎหมายสูงสุดนะครับ เริ่มมาบัญญัติลงนะครับเมื่อปี ฉบับ สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ เราก็เคยได้ยินนะครับว่าประเทศไทยนะครับ เป็นหลักนิติรัฐนะครับ เป็นประเทศที่ถูกปกครองด้วยกฎหมายนะครับในช่วงหนึ่งนะครับ นั่นนะครับเพราะว่าเขาเริ่มเปลี่ยนนะครับเริ่มเปลี่ยนระบอบการปกครองนะครับให้เป็นกฎหมายสูงสุดในลำดับอำนาจศักดิ์ แห่งกฎหมายในการปกครองแผ่นดินนะครับ เริ่มมาเปลี่ยนว่าเป็นกฎหมายสูงสุดนะครับเริ่มใช้คำคำนี้นะครับ เริ่มมา ตั้งว่าเป็นลำดับศักดิ์ที่เป็นกฎหมายสูงสุดนะครับและก็เขียนคำว่ากฎหมายสูงสุดลงนะครับ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับแต่ก่อนไม่มีนะครับแต่ก่อนมันก็คือเป็นระบอบปกตินะครับ เขาก็จะเขียนแค่ว่ากฎอำนาจใดการกระทำใดนะครับขัดหรือแย้งแก่รัฐธรรมนูญนี้นะครับเป็นอันโมฆะนะครับ มันก็คือระบอบการปกครองเรานั่นแหละครับ มาตราหกนะครับองค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ มาตราเจ็ดพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพุทธมามกะและทรงเป็นอัคราอัคราสนูปถัมภกนะครับ มาตราแปดนะครับ พระมหากษัตริย์ทรงดำรงตำแหน่งจอมทัพไทยนะครับก็คือจอมทัพสยามนะครับ ก็สรุปนะครับทุกคนก็อยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรสูงสุดไปกว่ากฎหมายแล้วนะครับ ระบอบการปกครองก็ยังกลายมาเป็นกฎหมายนะครับทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายนะครับ ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับถ้าทำผิดกฎหมายคือผิดระบอบนะครับ และในมาตรา ยี่สิบห้า นะครับ สิทธิและเสรีภาพของปวงชนชาวไทย นอกจากที่บัญญัติคุ้มครองไว้เป็นการเฉพาะในรัฐธรรมนูญแล้ว การใดที่ไม่ได้ห้ามหรือจำกัดไว้ในรัฐธรรมนูญหรือในกฎหมายอื่น บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพที่จะกระทำการนั้นได้ และได้รับความคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญ ตราบเท่าที่การใช้สิทธิและเสรีภาพเช่นว่านั้น ไม่กระทบกระเทือนหรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นนะครับ อันนี้ผมก็อ่านจากในหนังสือให้ฟังนะครับ ก็ไปลองหาเปิดดูนะครับ ก็คือเราสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ บนแผ่นดินตนนะครับ เพราะว่าพวกเราก็คือผู้ที่มีอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศนะครับ พวกเราคือผู้ปกครองแผ่นดินนะครับ แล้วก็จะตั้งหน่วยงานราชการมานะครับ เพื่อทำงานเพื่อพวกเรานะครับ ก็โดยเงินภาษีของพวกเรานะครับ กฎหมายภาษีแล้วก็เขียนขึ้นเองนะครับ ประชาชนเขียนขึ้นเองนะครับ ว่าจะเก็บกันยังไงแบบไหนนะครับ เพื่อเอาไปเป็นกองคลังนะครับ ในการจัดจ้างบริหารนะครับ รัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลของคนไทยนะครับ เป็นรัฐบาลของเจ้าของประเทศนะครับ พวกเราคือเจ้าของประเทศนะครับ รัฐบาลนี้เป็นของพวกเรานะครับ เราจึงเป็นผู้ที่มีอำนาจนะครับ ที่จะเลือกคนไปทำงานในรัฐบาลของพวกเราเองนะครับ โดยใช้เงินของพวกเรานะครับ จ้างนะครับ ในการคิดวางแผนพัฒนานะครับ แล้วก็สั่งนะครับ สั่งใครครับ ก็สั่งพนักงานราชการนี่แหละครับ ที่พวกเราตั้งกฎกันขึ้นมานะครับ ว่าจะสอบเข้ายังไงนะครับ จะให้บำเหน็จบำนาญยังไงนะครับ จะให้เงินเดือนเท่าไหร่นะครับ ที่มาทำงานเพื่อพวกเรานะครับ มาตรา ยี่สิบหก นะครับ การตรากฎหมายที่มีผลเป็นการจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคล ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ ในกรณีที่รัฐธรรมนูญไม่ได้บัญญัติเงื่อนไขไว้ กฎหมายดังกล่าวต้องไม่ขัดต่อหลักนิติธรรม ไม่เพิ่มภาระหรือจำกัดสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลเกินสมควรแก่เหตุ และจะกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของบุคคลมิได้ รวมทั้งต้องระบุเหตุผลความจำเป็นในการจำกัดสิทธิและเสรีภาพไว้ด้วยนะครับ กฎหมายตามวรรคหนึ่งนะครับ ต้องมีผลใช้บังคับเป็นการทั่วไป ไม่มุ่งหมายให้ใช้บังคับแก่กรณีใดกรณีหนึ่ง หรือแก่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นการเจาะจงนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องในรัฐเรื่องในรัฐธรรมนูญนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นหน้าผมนะครับ เรียกชื่อนะครับ เรียกชื่ออะไรก็ได้นะครับ ผมมีหลายชื่อนะครับ ก็แล้วแต่ผมจะบอกนะครับชื่อกิมก็ได้นะครับ เรียกกิมนะครับ หรือเรียกโอก็ได้นะครับ มาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับ บุคคลย่อมเสมอกันในกฎหมาย มีสิทธิและเสรีภาพ และได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกัน ชายและหญิงมีสิทธิเท่าเทียมกัน การเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรมต่อบุคคล ไม่ว่าด้วยเหตุความแตกต่างในเรื่องถิ่นกับถิ่นกำเนิด เชื้อชาติ ภาษา เพศ อายุ ความพิการ สภาพทางกายหรือสุขภาพ สถานะของบุคคล ฐานะทางเศรษฐกิจหรือสังคม ความเชื่อทางศาสนา การศึกษาอบรม หรือความคิดเห็นทางการเมืองอันไม่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ หรือเหตุอื่นใดจะกระทำไม่ได้นะครับ อันนี้ก็คือหลักของความเสมอภาคนะครับ เพราะว่าทุกคนนะครับเป็นผู้ที่ถืออำนาจอธิปไตยนะครับ ทุกคนจึงมีความเสมอภาคกันนะครับ มีสิทธิและเสรีภาพเท่าเทียมกันนะครับ ผมก็จะอ่านวรรคลงมานะครับ ถึงว่าบุคคลผู้เป็นทหารตำรวจข้าราชการ เจ้าหน้าที่อื่นของรัฐ และพนักงานหรือลูกจ้างขององค์กรของรัฐ ย่อมมีสิทธิและเสรีภาพ เช่นเดียวกับบุคคลทั่วไปนะครับ เว้นแต่ที่จำกัดไว้ในกฎหมายเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับการเมือง สมรรถภาพวินัยหรือจริยธรรมนะครับ ก็คือนะครับพนักงานของประเทศนะครับ พนักงานพนักงานรัฐนะครับ เขาก็คือประชาชนเหมือนพวกเรานะครับ เป็นผู้ที่ถืออำนาจอธิปไตยเหมือนกันนะครับ แต่อาชีพนะครับ อาชีพการงานของพวกเขานะครับ ก็คือนะครับ เป็นพนักงานของรัฐนะครับ เป็นพนักงานของประเทศนะครับ เป็นพนักงาน เป็นพนักงานของพวกเรานะครับ ที่เราจัดตั้งกฎระเบียบมานะครับ แล้วก็เอาเงินกองคลังนะครับ มาจัดจ้างนะครับ แล้วก็บริหารในส่วนนี้นะครับ เพื่อให้บริการนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ตามที่พวกเราเขียนขึ้นมานะครับ ก็จะอยู่ในระเบียบนะครับ พวกนี้ก็จะอยู่ในระเบียบวินัยนะครับ จริยธรรมพวกนี้นะครับ ก็คือพวกการแต่งตัวทรงผมนะครับ การเข้างานนะครับ พวกนี้นะครับ ถ้าพนักงานรัฐนะครับ จะกระทำหรือพูดสิ่งใดนะครับ มันก็จะมีกฎหมายที่เป็นระเบียบวินัยห้ามไว้อยู่นะครับ เขาก็อาจจะไม่มีสิทธิและเสรีภาพ เช่นเดียวกับพวกเราสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขาก็มีข้อจำกัดไว้นะครับ ในส่วนนี้นะครับมาตรา ยี่สิบแปด นะครับ บุคคลย่อมมีสิทธิและเสรีภาพในชีวิตและร่างกาย การจับและการคุมขังบุคคลจะกระทำมิได้ เว้นแต่มีคำสั่งหรือหมายของศาล หรือมีเหตุอย่างอื่นตามที่กฎหมายบัญญัติ การค้นตัวบุคคลหรือการกระทำใดอันกระทบกระเทือนต่อสิทธิหรือเสรีภาพในชีวิตหรือร่างกายจะกระทำมิได้ เว้นแต่มีเหตุตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับการทรมาน ทารุณกรรม หรือการลงโทษด้วยวิธีการโหดร้ายหรือไร้มนุษยธรรมจะกระทำไม่ได้นะครับ ก็แน่นอนนะครับ พวกเราก็เป็นผู้ที่ถืออำนาจอธิปไตยสูงสุดร่วมกันนะครับ ก็ไม่มีใครมาทำอะไรใครได้นะครับ อยู่แล้วนะครับ แต่ก็ด้วยที่ว่าเราอยู่รวมกันหลายคนนะครับ เราจึงตั้งกฎขึ้นมานะครับว่า ถ้ามีคนมาทำ อะไรที่พวกเราลงมติกันว่ามันไม่มันไม่ดีนะครับมันมันมันไม่เหมาะสมมันไม่สมควรนะครับ เราจะทำยังไงครับ ถ้ามันขัดต่อความเรียบร้อยของพวกเรานะครับ มันเป็นอันตรายต่อชีวิตของพวกเราหรือว่าความมั่นคงของชาตินะครับและก็สิ่งต่างๆที่เราลงมติกันว่ามันไม่ดีนะครับเราก็ตั้งกฎมานะครับว่า ทำแล้วมีโทษนะครับหรือว่าห้ามทำนะครับ แล้วก็จึงตั้งนะครับตั้งกฎขึ้นมาว่า ถ้าทำผิดกฎที่เราตั้งขึ้นมานะครับก็ต้องดำเนินการจับกุมนะครับลงโทษอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแบบไหนเช่นใดนะครับ การจับกุมก็จะมีกฎหมายนะครับแล้วก็การลงโทษด้วยวิธีการโหดร้ายหรือไร้มนุษยธรรมนะครับแล้วก็ลงมติกันว่าไม่สามารถกระทำได้นะครับการฆ่าการข่มขืนนะครับ การทรมานนะครับ การทำร้ายนะครับพวกนี้ไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่ผิดนะครับแล้วก็ตั้งระบอบตกลงกันขึ้นมานะครับ และนะครับพวกเรานะครับที่ถืออำนาจอธิปไตยนะครับสูงสุดเป็นผู้ปกครองแผ่นดินนะครับ จะสามารถได้รับโทษนะครับก็เนื่องด้วยสาเหตุเดียวนะครับก็คือทำผิดกฎนะครับที่ประชาชนผู้เป็นอำนาจผู้ผู้ที่ถืออำนาจอธิปไตยนะครับเป็นผู้เป็นผู้ตั้งขึ้นมานะครับก็ผิดกฎต่อที่ประชาชนลงมติกันนะครับ นอกนั้นก็คือเสรีภาพนะครับที่พวกเราตกลงกันไว้นะครับ ในระบอบการปกครองนะครับ ดังมาตรา ยี่สิบเก้า นะครับจะลองอ่านให้ฟังนะครับ บุคคลไม่ต้องรับโทษอาญาเว้นแต่ได้กระทำการอันกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำนั้นบัญญัติเป็นความผิดและกำหนดโทษไว้ และโทษที่จะลงแก่บุคคลนั้นจะหนักกว่าโทษที่บัญญัติไว้ในกฎหมายที่ใช้อยู่ในเวลาที่กระทำความผิดมิได้ ในคดีอาญาให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้ต้องหาหรือจำเลยไม่มีความผิด และก่อนมีคำพิพากษาอันถึงที่สุดแสดงว่าบุคคลใดได้กระทำความผิด จะปฏิบัติต่อบุคคลนั้นเสมือนเป็นผู้กระทำความผิดมิได้ การควบคุมหรือคุมขังผู้ต้องหาหรือจำเลยให้กระทำได้เพียงเท่าที่จำเป็นเพื่อป้องกันมิให้มีการหลบหนี ในคดีอาญาจะบังคับให้บุคคลให้การเป็นปฏิปักษ์ต่อตนเองมิได้ คำขอประกันผู้ต้องหาหรือจำเลยในคดีอาญา ต้องได้รับการพิจารณาและจะเรียกหลักประกันจนเกินควรแก่กรณีมิได้ การไม่ให้ประกันต้องเป็นไปตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับเราก็ตั้งกฎกันขึ้นมานะครับลงมติกันขึ้นมานะครับ และการลงโทษนะครับในการกระทำความผิดนะครับเราก็จะบัญญัติไว้นะครับว่าทำอะไรผิดนะครับแล้วก็ลงโทษเช่นใดแบบไหนนะครับก็ต้องเป็นไปตามนั้นนะครับ ต้องเป็นไปตามที่บัญญัติไว้อย่างถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ว่า ทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับแล้วก็ลงโทษตามอำเภอใจไม่ได้นะครับนั่นก็คือล้มระบอบแล้วนะครับเป็นกบฏแล้วนะครับต่อระบอบการปกครองและก็กบฏต่อประชาชนทั้งแผ่นดินนะครับที่ลงมติกันนะครับ ใครทำผิดอะไรนะครับยังไม่ใช่นักโทษนะครับต้องให้ศาลไต่สวนพิจารณาอย่างดีก่อนนะครับต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดจากศาลแล้วเท่านั้นนะครับ จึงจะถือว่าผู้นั้นเป็นผู้กระทำความผิดนะครับ และในบางคดีนะครับศาลก็อาจจะให้ให้อำนาจแค่ปรับนะครับเต็มที่ศาลให้อำนาจแค่ปรับนะครับปรับเงินนะครับ ปรับเงินเท่านั้นนะครับ นั่นคือหนักสุดแล้วนะครับถ้าไม่ขึ้นศาลนะครับคือปรับเงินนะครับ ได้เท่านั้นนะครับนี่คือบทบัญญัตินะครับในรัฐธรรมนูญนะครับ และจะบังคับนะครับเอ้ามันก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับพวกเราเป็นเจ้าของแผ่นดินนะครับเราก็ลงมติกันนะครับว่า ไม่มีใครอยู่แล้วนะครับที่จะมาบังคับให้พวกเรารับสารภาพนะครับหรือให้การเป็นพิษเป็นภัยต่อตัวเองนะครับ มันไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็คิดในหลักความเป็นจริงนะครับถ้าเราไปประชุมออกกฎหมายร่วมกันนะครับ คุณจะตั้งไว้ว่ายังไงครับ ก็อย่างนั้นแหละครับเราก็คิดนะครับเขาก็คนนะครับเขาก็ต้องใช้ กฎหมายแบบเดียวกันกับเรานะครับตามหลักความเสมอภาคนะครับแล้วก็ผู้ที่ถืออำนาจอธิปไตยร่วมกันนะครับ การเข้าบ้านเรานะครับก็ไม่ได้นะครับก็ต้องมีบทบัญญัติของกฎหมายเขียนไว้อย่างถูกต้องนะครับว่าจะเข้าบ้านคนอื่นต้องเข้ายังไงนะครับแม้แต่นะครับเข้าไปตรวจค้นหรือจับกุมนะครับหรือเข้าไปทำหน้าที่นะครับ ตามที่กฎหมายอื่นเขียนไว้นะครับก็ต้องมีขั้นตอนอย่างถูกต้องนะครับแล้วก็เขียนไว้นะครับเพราะว่ามันถูกบัญญัติไว้นะครับในมาตราสามสิบสามนะครับ แล้วก็มาตราสามสิบสี่นะครับ บุคคลย่อมมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น การพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยวิธีอื่น การจำกัดเสรีภาพดังกล่าวจะกระทำมิได้เว้นแต่โดยอาศัยอำนาจตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่ตราขึ้นเฉพาะ เพื่อรักษาความมั่นคงของรัฐ เพื่อคุ้มครองสิทธิหรือเสรีภาพของบุคคลอื่น เพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน หรือเพื่อป้องกันสุขภาพของประชาชน เสรีภาพทางวิชาการย่อมได้รับความคุ้มครองแต่การใช้เสรีภาพนั้นต้องไม่ขัดต่อหน้าที่ของปวงชนชาวไทย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และต้องเคารพและไม่ปิดกั้นความเห็นต่างของบุคคลอื่นนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับเราไปเราไปประชุมร่วมกันนะครับเพื่อออกกฎหมายหรือว่าระบอบการปกครองนะครับ เราจะห้ามตัวเองพูดไหมครับมันไม่ได้นะครับถ้าห้ามคนอื่นตัวเองก็ต้องห้ามด้วยนะครับ เพราะว่าทุกคนต้องใช้นะครับเหมือนกันนะครับ ก็พูดได้นะครับพูดได้ทำได้หมดนะครับ การออกกฎหมายก็ต้องไม่ขัดต่อหลักที่เราเขียนกันขึ้นมานะครับ พูดได้หมดนะครับ กฎหมายใดนะครับที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญนะครับจะเป็นอันโมฆะนะครับและก็ไม่สามารถบังคับใช้ได้นะครับทุกกฎอำนาจนะครับบนแผ่นดินนี้นะครับ ทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ รัฐธรรมนูญก็เป็นกฎหมายสูงสุดนะครับไม่มีอะไรสูงและก็ใหญ่ไปกว่ารัฐธรรมนูญแล้วนะครับ คนเราก็แน่นอนนะครับอยู่บ้านตัวเองนะครับอยู่แผ่นดินตัวเองนะครับ ทุกคนก็มีอำนาจในการ ปกครองสูงสุดร่วมกันนะครับก็ ทุกคนก็มีเสรีภาพนะครับตามมาตราสามสิบแปดนะครับมีเสรีภาพในการเดินทางนะครับและก็การเลือกถิ่นที่อยู่อาศัยนะครับ มาตราสี่สิบนะครับก็มีเสรีภาพในการประกอบอาชีพนะครับมันก็แน่นอนนะครับ ที่ไม่ขัดนะครับไม่ขัดต่อ ความมั่นคงนะครับหรือเศรษฐกิจของประเทศนะครับแล้วก็ในเงื่อนไขอื่นๆนะครับที่บัญญัติมาไว้นะครับ อันนี้ก็คือนะครับ เราก็ตั้งหน่วยงานนะครับประชุมกันออกมานะครับแล้วก็ตั้งหน่วยงานขึ้นมานะครับเพื่อให้บริการพวกเรานะครับในเรื่องต่างๆนะครับ ก็ในมาตราสี่สิบเอ็ดนะครับบุคคลและชุมชนย่อมมีสิทธินะครับได้รับทราบและเข้าถึงข้อมูลหรือข่าวสารสาธารณะในครอบครองของหน่วยงานของรัฐตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับ วงเล็บสองนะครับเสนอเรื่องราวร้องทุกข์ต่อหน่วยงานของรัฐและได้รับ ผลการพิจารณาโดยรวดเร็วนะครับ วงเล็บสามนะครับฟ้องหน่วยงานของรัฐให้รับผิดเนื่องจากการกระทำหรือการละเว้นการกระทำของข้าราชการนะครับ พนักงานหรือลูกจ้างของหน่วยงานของรัฐนะครับก็แน่นอนนะครับ ก็เราเป็นคนตั้งกันขึ้นมาเองนะครับเราก็ต้อง ตั้งไว้เพื่ออะไรล่ะครับตั้งไว้เพื่อ ให้บริการประชาชนนะครับให้บริการพวกเราเนี่ยแหละครับโดยเงินค่าจ้างของพวกเราเนี่ยแหละครับที่เก็บกันออกไปนะครับเราก็มีสิทธิ์นะครับได้รับทราบข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับถ้าไม่ทำงานถ้าละเว้นแหละครับ เราก็เขียนไว้นะครับว่าเรามีสิทธิ์ฟ้องนะครับอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็ในเรื่องอื่นๆนะครับเพื่อนๆก็ลองไปเปิดหาดูนะครับ ในยุคของคุณทักษิณนะครับที่เขาปราบปราบปรามยาเสพติดนะครับแล้วก็ ตัดขั้นตอนการกระบวนการยุติธรรมลงนะครับอันนั้นรัฐธรรมนูญ มันเป็นรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่งนะครับเพื่อนๆลองไปเปิดหาดูได้นะครับมันเป็นรัฐธรรมนูญอีกฉบับหนึ่งนะครับ มันก็จะเขียนไว้ต่างกันนะครับมันก็จะอาจจะเขียนประมาณว่า บางฉบับก็เขียนไว้นะครับการลงโทษประหารชีวิตนะครับ ในกระบวนการยุติธรรมนะครับหรือคำพิพากษาของศาลนะครับพวกนี้นะครับก็จะไม่ถือว่าเป็นวิธีการโหดร้ายหรือไร้มนุษยธรรมนะครับ บางฉบับนะครับก็ไปเปิดอ่านดูนะครับมันก็จะเขียนไว้นะครับ ว่า นอกจากที่ ที่ที่แบบว่ามีคำพิพากษาถึงที่สุดนะครับแล้วก็จะเป็นไปหรือตามที่กฎหมายบัญญัตินะครับพวกนี้มันก็จะพอเขียนไว้อยู่นะครับ แต่ฉบับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับไม่มีเลยนะครับก็คือต้องมีคำพิพากษาถึงที่สุดเท่านั้นนะครับ กฎหมายเปลี่ยนนะครับรัฐธรรมนูญเปลี่ยนนะครับ หลายอย่างก็เปลี่ยนไปนะครับเราก็ดูตามรัฐธรรมนูญเป็นหลักนะครับ ก็ฝากให้เพื่อนๆคิดแล้วก็เข้าใจนะครับช่วงนี้นะครับแล้วก็นานหลายปีมานะครับบ้านเมืองเราก็ มีเหตุการณ์อะไรต่างๆมากมายนะครับ ในบ้านเมืองสังคมเรานะครับ เยอะแยะนะครับถ้าเราดูติดตามข่าวสารนะครับทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าทีวีนะครับ ก็มีเรื่องอะไรต่างๆมากมายนะครับที่กำหนดขึ้นนะครับมีแต่ความวุ่นวายนะครับหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก็เห็นเสนอกันไปหลายรอบแล้วนะครับก็ไม่รู้จะผ่านไม่ผ่านนะครับแต่ที่แน่ๆนะครับมันมีแน่นอนนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำกันปีไหนนะครับ ก็มีคนทำอยู่แล้วนะครับแน่นอนนะครับเขายื่นเสนอกันไปหลายรอบนะครับ ก็ขอให้มันทำให้ดีๆนะครับทำให้มันสมบูรณ์นะครับแล้วก็ลงประชามติจากพวกเรานะครับ ฉบับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับพวกเราก็ได้ลงประชามติกันนะครับ เราก็ได้ลงประชามติกันนะครับ ตอนที่เราไปลงประชามติเมื่อปีไหนครับปีสองปีห้าเก้าหรือเปล่าครับปีห้าเก้าหรือเปล่าครับจำได้ไหมครับ ที่ลงที่เราไปลงประชามติฉบับนี้นะครับที่ เลือกนายกคนนอกได้นะครับเขาให้เลือกสองอย่างใช่ไหมครับเลือกนายกคนนอกกับ อะไรอีกแล้วครับมีสองอย่างใช่ไหมครับผมก็จำไม่ค่อยได้นะครับก็ลองคิดทบทวนดูนะครับ ก็ผ่านประชามตินะครับจากพวกเรานะครับเพราะว่าพวกเราก็คือผู้ที่ถืออำนาจอธิปไตยนะครับ ถ้าพวกเราไม่ให้ผ่านก็ประกาศใช้ไม่ได้นะครับ ก็ลองไปค้นคว้าศึกษาหาดูนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับก็มีข้อมูลต่างๆเยอะแยะมากมายนะครับ ก็ฝากไว้นะครับติดตามดูนะครับขอบคุณมากครับ